นี่มาดูนี่มันมี 3 rank rank A เนี่ยคือจะได้ลายเซ็นศิลปินกับตัวตามรูปพร้อมกับสติกเกอร์ลองมาก็ rank B rank B นะคะก็จะได้แบบblind box figure rank สุดท้ายนะคะ rank C ก็จะแบบมี WASA เนี่ยอย่างน้อย 3 สุ่ม 450คูณ3เท่ากับเท่าไหร่วะ อย่างน้อยได้ rank C ก็คือเกินราคาแล้วแน่นอนหลินจะลอง 1 lucky มาดูกันว่า A B C เนี่ยหลินจะได้อะไรบ้าง อันนี้คือเป็นศิลปินของ Chameleon แบบตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ เราเพิ่งเจอเขาครั้งแรกรบกวนด้วยนะคะ
อ่า
โอ้ยเยอะ rank C ราคา 1,000กับ99 บาทเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเราได้ Chameleon นะคะ ดูดิมันเป็นงาน art หมดเลยอะโคตรเท่พูดตรงๆ น้องสามารถขยับมืออย่างนี้ได้ด้วยอะค่ะ อย่างที่สองหมวกฟ้ามาอย่างนี้ ของที่เขาให้มาก็มีเยอะด้วยนะดู accessory ตัวลงตัวเลขสติกเกอร์ไว้แปะ เฮ้ยกล่องสุดท้ายเป็นอันนี้อะอันนี้เราขอให้เขาเซ็นดีกว่า กับอันนี้ค่ะ บ๊ายบาย